เรากลับมาใน map นี้กันหน่อยนะครับ เป็น map Skibidi ที่ไม่ใช่ Tower Defense นะฮะ ยังจำกันได้ไหมฮะ ที่เรามาสุ่มเจ้าทีวีนะครับไททันทีวีตรงนี้ ตอนนี้เป็นอีเวนต์ใหม่นะครับ เป็นเจ้านาฬิกา 2.0 เรามีครบทุกตัวแล้วนะฮะ ตั้งแต่ Titan Speakerman Titan TV Titan Cameraman นะครับ มีครบแล้ว ซึ่งวันนี้มีตัวใหม่มาคือตัวนี้ ทองทั้งตัวเลยฮะ เจ้านาฬิกานะครับ แล้วก็มีอาวุธเขาด้วย มีอันนี้เป็นปืนใช่ไหมแล้วก็มีดาบ 2,000 Robux 45,000 เปิดมาทีละ 500 แล้วก็เลือกการ์ดเหมือนเดิม ได้ gem โอ้ดาบอยู่ตรงนี้เนี่ยซ้ายมือ อ๋อได้อาวุธเรียบร้อย ได้ปืน โอเคทองหมดเลยฮะ ทุกอย่างเป็นทองหมดเลย ขอดาบขอดาบ โอ้500,000เหรียญใช้ในการอัปเกรดเลเวลนะครับ ขอดาบ จิ๊กซอว์เจ้าไททันนาฬิกาไม่ออกสักอันเลยอะเอามา ดาบ เรียบร้อย เปิดครบ 25 อัน การันตีได้คูณ 1 จิ๊กซอว์นะครับเอาเปิดให้หมดเลยแล้วกัน เปิดให้หมดไปเลย อ่ะ การันตีมาอันหนึ่งครับ ได้มาอันหนึ่งต้องได้ 8 อันนะฮะ ถึงจะได้ มาแล้วอีกอันหนึ่ง2 ตัว 2 จิ๊กซอว์ ได้มาอีกหนึ่งเป็น 3 อัน เฮ้ย <laughs> ไม่ต้องมาสุ่มตรงนู้นก็ได้นะ 3 อันแล้ว ขาดอีก 5 อัน ดาบมาอีกหนึ่งครับ ดาบนาฬิกา นี่ดูท่าซะก่อน ซ้ายขวาแล้วก็ตรงกลาง อัปเกรดได้ อัปเกรดเลย เลเวล 2 อันนี้ damage 13,000 อันนี้ damage 11,000 อัพได้ อันนี้ 12,000 อันนี้ 13,000แต่อันนี้ระยะ 80 อันนี้ระยะ 20โอ้โหคูณ 2โอ้โหเปิดครบ 100 รับได้อีก 1 ชิ้นนะครับจิ๊กซอว์ เรามีอยู่ 3 ก็เป็น 4 ขาดอีกครึ่งหนึ่งอ่ะ เปิดต่อก็ได้นะอีกครึ่งหนึ่ง โอ้โห 4 อัน เฮ้ยผมว่าเปิดตรงนี้ดีกว่าครับ 4 อันรับอันนี้อีกอันนึงก็เป็น 5 ขาดอีก 3 ไม่ต้องมาสุ่มตรงนู้นแล้ว ตรงนี้ดีกว่า 500,000 แต่เอา gem ไปสุ่มก่อนก็ได้ เพราะว่ามี gem อยู่ 97,000 นะครับ ถ้าสุ่มได้ก็ได้ไปเลยตรงนี้ ถ้าไม่ได้กลับไปสุ่มที่เมื่อกี้ดีกว่า boost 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 เพิ่มโชค 0.2% 10 ตัวใช้ 5,000 สีอะไรนะ สีรุ้งใช่ไหม อันนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ก็ไม่ใช่ สีรุ้งไม่มาเลย สีแดงยังไม่มาเลยครับ สีแดงคือ mythic นะฮะ legendary มาตัวหนึ่ง โอ้ไม่มีเลย แค่ mythic ยังไม่ออกเลยอะ mythic สีแดงยังไม่ออกเลยครับสักตัวหนึ่ง หมดแล้ว <laughs> อ่ะไปสุ่มที่เดิมดีกว่า สุ่มตรงนี้ง่ายกว่าเยอะครับ ขาดอีกนิดเดียว ใช้เวลานานหน่อย ขาดอีก 3 อันนะครับ ข้างหน้าก็มีการันตีอีกนะ แต่อีกไกลเลย ขออีกแค่ 3 อัน สุ่มตรงนี้ง่ายกว่า ตรงนู้นไม่ค่อยออกเลย นี่ได้มาอีกหนึ่ง โอเคเท่าไหร่แล้ว6แล้วใช่ไหมเหลือแค่2ครับ เหลือแค่2เท่านั้น ได้มาอีกหนึ่ง เหลืออีกแค่1ครับข้างหน้ามีการันตีเปิดครบ200โอ้โห เมื่อกี้ซ้ายแล้วคราวนี้ขวา เน้นขวาเน้นขวา เรียบร้อยครับ <laughs> GG โอเค รวมได้เรียบร้อย unlock มาเลย <laughs> ต่อไปเป็นการ up level ฮะ เจ้าไททันทีวีเนี่ยเลเวล345 damage ของเขา 77,000 แล้วนาฬิกาล่ะ เงินจะพอไหมเนี่ย เลเวล300ดาวเดียวนะฮะได้แค่ดาวเดียว เงินอาจจะไม่พอ เงินไม่พอเงินไม่พอโอ้ยแต่ damage เกือบใกล้เคียงนะ เลเวล200กว่า เลเวล278 damage 66,000 HP 3ล้านกว่าอันนี้ก็3ล้านกว่าเหมือนกันเลเวล345 damage 77,000ระยะล่ะ ระยะเท่ากัน การโจมตีแบบเดียวกัน ตามมาเลยอย่างนั้นตามมาเลย follow me โว้ โอ้โหดูท่าเดินซะก่อน คือสู้กันเองก็ได้นะฮะหรือว่าผ่านด่านก็ได้ถ้าด่านต้องสู้ด่านนี้เพราะว่า ใช้ตัวกล้องในการ spawn เยอะ spawn มาได้แค่ตัวเดียวนะครับ นี่ไททันนาฬิกาดึงดาบขึ้นมาฮะ แล้วก็ระเบิดเหรอระเบิดแสงอ๋อใช้ปืนยิง ยืนนิ่งๆนะฮะไม่ต้องเข้าไปใกล้ โจมตีระยะไกลเอาละเอาละเพื่อนทำ damage ตอนนี้8ล้านผมตามขึ้นมาแป๊บเดียว3ล้านเราเข้าไปช่วยสู้หน่อยเราก็มีดาบนี่แหละนี่แหละ ล้มโอ้ไปเลย โอ้นี่นาฬิการุ่นแรก นาฬิการุ่นแรกกับนาฬิการุ่น2โอ้เท่นะท่าเมื่อกี้51ล้าน damage ล้มก่อนกลับ โอเคครับเรียบร้อยฮะ ถ้าอย่างนั้น ได้เวลา มาลองสู้กันดูหน่อยนี่คือศึกระหว่างไททันนะฮะ เจ้าไททันนาฬิกานะครับ 2.0 เลเวล200กว่า กับไททันทีวีแมน 2.0 เหมือนกัน เลเวล300กว่า มาเจอหน้ากันจะเป็นยังไงบ้างลุย เอาละครับไททันนาฬิกาส่งดาบไปฮะไททันทีวีกิ้งมาตีครับ โดนหยุดเวลาครับเอาปืนยิงใกล้ๆโดนดาบเสียบโอ้โหทำ damage รัวๆได้เปรียบครับหยุดเวลาได้ พลังการหยุดเวลาหมดไปไททันทีวีส่งทีวีขึ้นไป ไททันนาฬิกาตีด้วยดาบ นี่ท่านี้เท่มาก แพ้เหรอ ไททันนาฬิกาแพ้ไปครับโอ้โห นี่แน่นี่แน่ขอตีหน่อยไททันทีวีถ้าอย่างนั้นมาเจออันนี้หน่อย ไททันนาฬิกา เจอกับไททันคาเมล่าแมน เลเวล213เลเวลน้อยกว่า ใช้ปืนยิงก่อนฮะไททันนาฬิกาส่งดาบขึ้นไปครับตามขึ้นไปหยุดเวลา หยุดได้ไหม โดนค้อนทุบโอ้โห โดนค้อนทุบไปใช้ปืนยิงกระโดดตีลงมาเอาดาบตีอีกทีหนึ่ง หยุดเวลาไหมเวลายังไม่หยุด อ้าวแพ้ครับ Titan Cameraman แพ้ ยังเหลืออีกหนึ่ง อันนี้เก่งเพราะว่า5ดาวนะครับ เลเวล223 Titan Speakerman 5ดาวกับ1ดาวเลเวล200กว่าเหมือนกัน เจอกันเลย โอ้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 วิ่งวนวิ่งวนเหมือนเดิมบินวนไปหยุดเวลาไหมหยุดเวลา โดน freeze ไปครับ โดน damage เต็มๆ โจมตีระยะไกล นาฬิกาว่าไงนาฬิกาเดินเข้ามาใกล้ๆโดนยิงไม่เป็นไรครับไม่สะทกสะท้านอย่างเท่ กระโดดลงมาตีหยุดเวลา Speakerman หมุนตัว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  หมุนตัวแล้วยังไงเจอดาบไปอีกทีหนึ่งหยุดเวลาไหม ยัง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 ไม่มีใครล้มยังไม่มีใครล้มเดินเข้าไปใกล้ๆ ใช้ดาบตีอีกทีหนึ่ง ยังครับยังครับยังสู้กันอยู่ฮะ ยังสู้กันอยู่ครับทั้งคู่ยังทนอยู่ อ้าวล้มซะแล้วครับเป็นท่านนาฬิกา โอ้น่าจะฉิวเฉียดมาก แน่นอนครับสุดท้ายฮะ มาพร้อมกัน3คน ส่วนด้านนี้3คนเหมือนกันไททันเจอกันเป็นยังไง ลุยดูสิ เอาละฮะส่งดาบขึ้นไปหยุดเวลาเหมือนกันครับ หยุดเวลาทั้งหมดหรือว่าแค่ตัวเดียวได้เปรียบครับตอนนี้เอ๊ะมีใครหายไปหรือยังดูไม่ทันครับนาฬิกาเหมือนจะหายไปตัวนึงอ้าวล้ม แพ้ครับผม นาฬิกา3ตัวสู้ไม่ได้เลยโอ้โห โอเคคลิปนี้ประมาณนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ